Have only got 6,000 Swedish kronor each.
Everyone, yes, about that. But me and some two person have only 1,000, 1,580, only that.
พูดว่ายังไง
บ่มีขาดทุนนะครับ ว่าอยากจะว่ามันมีการประกันขาดทุนถึงเราเก็บไม่ได้เป้ามันมีการประกันขาดทุนนี่ครับ
แบบไม่มีการขาดทุนอ่ะก็เลยอยากมาลองดู
ก็ว่าจะหาเงินมาใช้หนี้นะครับพี่ ก็คิดใน นั่นก็เหลือประมาณ สัก7-8 หมื่นที่ได้นะครับ ต่อคนนะครับ
ถ้าเกิดเราเกิดเก็บผลไม้ได้เกินเป้าเนี่ย
เกินเป้า
จะเป็นโบนัสของเราครับ
เขาพูดอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
อืมแล้วมีใครได้เกินเป้าบ้างไหมเนี่ย
ก็มีอยู่ไม่กี่คนนะครับประมาณไม่ถึง10 คนด้วยครับ
เออทำไมมันไม่ได้กันปีนี้ที่สวีเดนเพราะอะไร
เรามาช้าทีหลังเขา
อากาศเย็นด้วยครับ บางทีมันเคยมีมันก็ไม่มีฮะ
อืม
มีคนเก่าบอกครับที่มันผลมันไม่เยอะนะครับมีบริษัทอื่นที่มาก่อนเราเขาเก็บไปก่อนแล้วฮะ มาเก็บที่หลังเขาก็เหมือนกับเรามาเลมเอานะครับ
เหตุผลที่มาช้ากันเพราะอะไรนะคะ
ตอนแรกตามที่สมัครนะคะเขาบอกว่า25,000นี่เป็นค่าสมัครค่าวางแล้วเขาบอกว่าไอ้ที่50,000หลังนั้นเขาจะเป็นไอ้
วาง สินเชื่อ
สินเชื่อค่ะทางบริษัทเขาจะออกให้ก่อนคือทุกคนไม่ต้องหา50,000ส่วนหลังอ่ะคือมาวางแค่25,000
อืม ค่ะอืม
พอถึงวัน เขาก็บอกว่าบริษัทส่งไม่ได้ส่งตังมาหรือส่งไปที่คนของคนเวียดนามคนอะไรเงี้ยเขาก็เบี่ยงบ่ายไปก็คือเราก็เลยต้องหาเงินกันมา แล้วที่ดินเขาบอกว่าปีนี้ใครไม่ได้มาเสียใจมากเขาบอกผลไม้ดกมาก
แรกเขาบอกว่าไม่จะทางบริษัทจะออกให้ใช่ไหม
อืม
ทีนี้เราไม่มีตังค์เขาบอกไปหาเองก็เลยได้เอาใบที่เนี่ยไปเอาเงินด่วนออกมา105%ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจมากัน
ครับผม
ค่ะ
แล้วเราไปหาเงินมากันได้ยังไงไม่กี่วันเนี่ยต้องหลายหมื่นเนี่ย
ชายเขาช่วยค่ะพี่ชายเขาก็ไปยืมมาให้อีกทีหนึ่ง
อืม
คือเขาเอาตัวเขาไปประกันแทนเงี้ยสองคนก็คนละ80,000นะคะหนักเลยค่ะเงินตั้งแสนกว่าบาทเราไปรับจ้างรายวันขั้นต่ำก็เท่าไหร่กว่าจะได้ในครอบครัวเรา
ค่ะ อืม
ลูกก็เรียนหนังสือ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างคืออยู่ที่สองคนนี่หมดหนูก็โทรกลับบ้านแม่ก็บอกว่าไม่มีตังค์แล้วหนูก็ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนส่ง
อืม อืมแล้วก่อนมานี่ทำอาชีพอะไรกันมาก่อนคะ
ปลูกเห็ดค่ะปลูกเห็ดฟางขาย
ทำฟาร์มเห็ดฟางขายก็
ก็ พอจุนเจือครอบครัวค่ะ
พอจุนเจียเขา ไปไต้หวันมาครับ
โอเค แล้วก็เอาเงินมาสร้างฐานะ
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ไปไต้หวันมาจะมาล่มจมที่สวีเดนเนี่ยเหรอ
ครับ
สภาพการทำงานนี่ต่างจากที่คิดไว้เยอะไหมฮะ
ก็เรื่องหนักมันก็ไม่เท่าไหร่ครับเราสู้ได้ครับ
ต่างค่ะ
ที่หนักไม่ว่าเนี่ยทำงานหนักกันขนาดไหนคะ
ฝนตกก็ไปกินข้าวที่ ป่าฝนก็กลางฝนก็ฝนหล่นลงมาก็กินข้าวกันตากฝนกันนะครับนี่เนาะรสชาติชีวิต
หนาวก็ไม่กลัว
ยืนกินกลางฝนกันเลยเหรอฮะ
ค่ะรสชาติของสวีเดน
อ่า
แต่ก็ต้องสู้ค่ะเพื่อเงินเพื่อลูก
ตี 4ถึงตี 5 ครับ
ตีสี่ค่ะ
แล้วก็เข้าประมาณ
อืม
2 ทุ่มหรือมากกว่านั้นครับ2-3 ทุ่มครับ
ข้าวเช้าข้าวกลางวันกินในป่า
ครับกินในป่าครับ
ค่ะ
อืม
ไข่วันละฟองครับ ก็มี
ผลเน่า
น้ำพริกบางทีก็มีไข่ต้มบางทีก็มีต้มจืดอะไรทำนองนี้ครับ
ผัดผักก็คือมองหาไอ หาหมูไม่เจออะเจอแต่กะหล่ำอย่างเดียว
เดือนกว่านี่กินอะไรเป็นหลักคะอาหาร
ไข่ค่ะ
ก็
กะหล่ำกับไข่ต้ม
ไข่
กะหล่ำกับไข่ค่ะ
เช้า
ถ้าไก่ทอดก็คือนานๆทีจะเจอแต่เป็นแบบเป็นปีกอะค่ะ
กี่
ค่ะคือเช้าปีกหนึ่งเที่ยงปีกหนึ่งน้ำพริกมันบูดค่ะ
เพราะว่าทำไว้ตั้งแต่เย็นมัน
เหรอลูกอายุเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะคนเล็ก3 ขวบค่ะ
โอ้ยตายแล้วแค่พูดก็คิดถึงแล้วนี่ใช่ไหมเนี่ย
พูดไม่ออกค่ะเรื่องลูก
อืม
ก็รู้สึกคิดถึงลูกก็อยากได้ตังค์ไปใช้หนี้ค่ะ
อืม คู่นี้นี่หนี้กันเท่าไหร่ฮะ
160,000ค่ะ
ดอกเบี้ย5%เหมือนกับเพื่อนไหมคะ
ค่ะ
เอาอะไรไปค้ำประกันเนี่ยตอนนี้
ที่นา9 ไร่ค่ะของย่าค่ะ
ผมไม่ใช่ของเราด้วย
ค่ะ
เราไม่มีที่นาเลยเหรอฮะ
ไม่มีค่ะ ก็เช่าเขาค่ะ ก็พ่อแม่ไม่มีสมบัติให้ไม่มีตังค์ซื้อค่ะ
แล้วคาดหวังว่าจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไรตอนที่มากันถึงสองคนเนี่ย
ไว้ให้ลูกเรียนหนังสือค่ะ
อ่าฮะ นอกจากกลับไปให้ลูกเรียนหนังสือแล้วหวังจะเอาเงินไปทำอะไรอีก
ไปลงทุน ทำงานรับจ้างก่อสร้างอะค่ะ
ก็
รับจ้าง
ก่อสร้างค่ะ
รับจ้างทั่วไปครับ
ได้วันละเท่าไหร่ฮะที่เมืองไทย
ก็ประมาณ100 กว่าบาทถึง200ครับ
อืมฮึโอ้กว่าจะใช้หนี้เขาหมดนั่นตายเลยนะเนี่ย
ครับ
160,000อ่าฮะ
แค่ดอกเบี้ยก็
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
ค่ะ คู่นี้มาจากไหนเนี่ย
สารคาม
ไปทำงานเมืองนอกกันมาก่อนไหมคะ
อิสราเอลครับไป4 ปีกว่าครับมาสร้างบ้านสร้าง ส่งลูกเรียนนะครับ คืออยากจะเอาไปใช้หนี้เขาครับเพราะว่าที่บ้านก็ไปทำงานมาก็โดนเขาหลอกมั่งส่วนมากไม่ค่อยได้ไปก็เสียเงินค่า วางค่าวีซ่าอะไรต่างๆครับ
กี่รอบแล้วคะเนี่ยที่โดนหลอกเนี่ยค่ะ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ค่ะ
โอ้โหเล่าหน่อยสิหลอกยังไง
ครั้งแรกผมจะไปที่ญี่ปุ่นครับเสียเงินไป300,000
อ่า
กว่าเงินจากอิสราเอลครับ300,000 กว่าไป แค่ยาสนามบินญี่ปุ่นก็ได้กลับครับเข้าไม่ได้ครับ เพราะว่าเป็นวีซ่าปลอมครับ ครั้งที่สองก็จะไปที่นิวซีแลนด์ครับทางไป60,000 กว่าครับได้คืนมานะครับเงินที่60,000 กว่าแต่ไอ้300,000นี้ยังไม่ได้สักบาทนะครับครั้งที่สามจะไปที่นิวซีแลนด์นะครับเสียไป50,000ครับยังไม่ได้คืนสักบาทครับก่อนหน้านี้จะมาสวีเดนครับ
ตอนที่จะมาสวีเดนนี้ก็เอาที่บ้านค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาล่ะคะเอาอะไรไปค้ำประกันเขาไว้บ้างเงินกู้ทั้งหลายเนี่ย
ที่นาค่ะ
ที่นา เหลืออยู่บ้างไหมคะ
ไม่เหลือเลยค่ะ
โฉนดไม่เหลือเลย กี่ไร่
ไม่เหลือเลย
กี่ไร่โฉนดกี่ไร่
ประมาณ30 กว่าไร่เนี่ย
ไม่เหลือเลย
ค่ะ
หนี้สินเกือบล้านแล้วครับ หนี้สินเกือบล้านแล้วครับ
โอ้ย ในระหว่างที่ไม่ได้ทำงานเมืองนอกนี่อยู่บ้านทำอาชีพอะไรนะคะ
ก็ ไปรับจ้างก่อสร้างแล้วก็ถึงหน้านาก็ทำนาครับ
แต่ที่ดินของเราทำอย่างอื่นไม่ได้เลยเหรอคะนอกฤดูทำนาแล้ว
ไม่ได้ครับแถวบ้านมันแรงมากเลยนะครับเป็นดินทรายด้วยก็ เป็นครึ่งปีแล้วครับ
ค่ะคือปลูกอย่างอื่นไม่ได้เลย
ครับทำอยู่
ไม่มีคลองชลประทานไม่มีระบบน้ำเลยหรือยังไง
ไม่มีครับแถวบ้านผมไม่มีเลยครับ
อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่ถ้ามีน้ำมีคลองชลประทานเราจะดิ้นรนขนาดนี้ไหม
ก็ไม่ถึงขนาดนี้แล้วครับเราก็จะทำพออยู่พอกินนะครับ
เคยเรียกร้องเรื่องขอมีน้ำไหมเพื่อที่จะทำให้เกษตรได้ต่อเนื่องทั้งปีเนี่ยค่ะ
เคยร้องครับแต่ ไม่มีสักทีครับไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยตามที่ไอ้แถวบ้านเราพวกอบตครับเขามาหาเสียงเขาบอกว่าถ้าผมได้ผมก็จะ ช่วยเรื่องน้ำเรื่องอะไรทำนองนี้ครับแต่ใครได้เป็นก็ ไม่ทำตามที่พูดนะครับ
คือเรื่องความแล้งเรื่องความว่างงานนี่เป็นตัวผลักอันดับหนึ่งให้เราต้องมาเสี่ยงชีวิตกันที่นี่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผม
ครับผม
อืมอืม
ในช่วงที่เรามาเนี่ยคือเราทำนาเสร็จใช่ไหมครับ
ค่ะ
2 เดือนเนี่ยกลับไปแล้วก็ไปเกี่ยวใช่ไหมครับคือช่วงว่างงานพอดีครับที่มาทำงานที่สวีเดนเนี่ยคือเราอยากจะได้เงินที่ทำงานเนี่ยเป็นค่าปุ๋ยค่าเกี่ยวข้าวค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่ขพรพรนิคมนะคะ เป็นหนึ่งใน39คนที่อยู่ต่อสู้ที่นี่ค่ะเพื่อสิทธิ์ที่เราจะได้
อืม
ซึ่งคนไทย ไม่รู้กี่ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ไม่ได้สตังค์ตรงนี้ก็เงียบหายไปแล้วมาอยู่จุดนี้39คนก็พยายามที่จะต่อสู้เพื่อสิทธิ์ที่เราจะได้
ค่ะร้องของเราไปทางบุคทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างคะ
อยากได้เงินที่เราทำงานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สิทธิที่เราจะได้รับที่ว่าทำพวกโอทีพวกอะไรล่วงเวลาไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อย่าตัดสิทธิ์ อนาคตนะคะเผื่อมันมีข้อเสนอดีๆที่จะกลับมาบางทีอาจจะกลับมาอีกอย่าตัดสิทธิ์ของพวกเราในจุดนี้ด้วยอะค่ะ
บริษัทชอบบอกว่าคนไทยที่ประท้วงเนี่ยเพราะว่าขี้เกียจและไม่ได้เองก็เลยประท้วง ในจริงๆแล้วพวกเราคิดว่ายังไงพวกเราคือคนขี้เกียจแล้วไม่ได้แล้วก็เลยต้องมาประท้วงจริงหรือเปล่า
ไม่ใช่อะค่ะ
เราทำงานหนักแต่ทำไมเราไม่ได้ตังค์
อืม
เราทำงานหนักมากเลยค่ะพี่เล็กออกจากที่นี่ตี 4แล้วก็ไปถึงที่ทำงานก็ประมาณจะ6 โมงใช่ไหมคะ แล้วก็เดินตลอดเลย ไปภูเขาลูกนี้ไม่มีก็ไปอีกลูกนึงไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอผลไม้อะค่ะบางวันก็ไม่ได้กินข้าวเที่ยงบางคนนะคะก็ในกลุ่มของสูเองนี่น้องก็เจอหมีนะคะ
อืม
ไอ้ความที่ว่าอยากได้ผลไม้เข้ามาบริษัทเนี่ยเจอหมีแล้วก็ผลไม้ที่เราตัดได้เราก็ไม่กล้าทิ้งไว้เราต้องแบกวิ่งอะค่ะพี่เล็กผู้หญิงก็ถังนึงอะค่ะประมาณ10 กว่ากิโล10 โล10แล้วก็12 กิโลค่ะมันมี2ขนาดแล้วก็ผู้ชายนี่ก็ต้องแบกกระสอบอะค่ะใส่แล้ว3ถังอะ
โอ้โห30 กิโล
ค่ะแบกวิ่งอะค่ะหนี
เจอ อืม
เป็นไข้เป็นหวัดนี่ไม่เคยหยุดเลยค่ะ
ค่ะ
ฝนตกก็ต้องใส่เสื้อกันฝนตัดอย่างเดียวค่ะไม่หยุดเลยที่บางคันที่ขับรถ ชนแอรี่อะค่ะชนกวางอะค่ะ
มือหักกระดูกแตก
ข้อมือหักกระดูกแตก มั่งอะค่ะ
พาไปหา
เขาพาไปหาหมออยู่ค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะได้ เงินชดเชยหรือเปล่า
กลับไปแล้วเหรอคะ
กลับไปแล้วค่ะ
แต่ที่เราเริ่มตั้งคำถามเรื่องว่าทำไมเงินเราไม่ได้เนี่ยส่วนใหญ่คำแนะนำของทางการของรัฐบาลไทยแนะนำพวกเราว่ายังไง
ให้กลับบ้านแล้วไปแจ้งความที่บ้านเดี๋ยวแล้วทางการจะช่วยประสานงานให้ค่ะให้กลับบ้านอย่างเดียวพยายามจะให้เรากลับบ้านอย่างเดียวค่ะ
ให้กลับบ้านอย่างเดียว
กล่อมให้กลับบ้านอย่างเดียวให้เร็วที่สุดอะค่ะ
รัฐมนตรีทำยังไงบ้างเข้าไปรับถึงสนามบินเลยตอนนี้แต่เพื่อนเพื่อนเราบอกว่ากระทรวงไปช่วยเหลือเขายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่า
ได้ค่ารถ
ไปรับแล้วก็ส่งแล้วก็ให้ลงชื่อใช่ไหมคะให้ลงชื่อแล้วก็
ให้ค่ารถ
ให้ค่ารถคนละ400 บาทกลับบ้านนะคะแล้วส่วนที่เหลือก็กลับบ้านแต่17คนไปแจ้งความที่ อะไรนะตำรวจแห่งชาติค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อนนะคะเดินออกมาแล้วมีตำรวจนายตำรวจอีกคนนึงมากระซิบบอกว่าไม่ได้เรื่องหรอกเพราะว่าเรื่องมันเกิดที่สวีเดนต้องทำที่สวีเดนเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ
เอาแล้วทำไมอยากให้เรากลับเมืองไทยทั้งที่เรื่องต้องมาสู้ที่นี่ทำไมสถานทูตอยากให้เรากลับเมืองไทยเหลือเกิน
อยากให้มันจบคงอายมั้งคะอยากให้หมดเรื่อง
จบ
พวกเรามีอะไรที่น่าอาย
ผมคิดว่าเขาอายคนสวีเดนมากกว่าอายสวีเดนว่า
เรามาตั้งปัญหาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ถ้า ประมาณนั้นมั้งครับ
เพื่อนๆที่กลับบ้านแล้วติดต่อกันเรามาว่ายังไงบ้างนะคะ
อ๋อโอกลับมาบอกว่าอยากกลับมาที่สวีเดนมาสู้ที่สวีเดนแล้วบางคนนะคะคิดจะฆ่าตัวตายอะค่ะเพราะว่า เจ้าหนี้ไม่มีให้เขาแล้วก็ไม่มีคำตอบว่าจะให้เขาวันไหนไม่มีคำตอบอะค่ะเขากลุ้มใจมาก
อันนี้ยิ่งทำให้เรารู้สึกเลยว่ากลับบ้านก็ไม่ได้แน่เลยใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ ไม่ได้แน่นอนค่ะ
มีคนบอกว่าเราไม่ชนะหรอกเพราะเราไม่ใช่เสื้อเหลืองสุว่ายังไง
มีคนเขาบอกค่ะ
เขาพูดยังไงเขาบอกว่ายังไง
ที่รัฐบาลไม่ช่วย เพราะว่าคนอีสานส่วนใหญ่นะเป็นคนเสื้อแดงเขาว่าอย่างนี้ครับ
อ้าว
แล้วถ้าผมเปลี่ยนไปเป็นเสื้อเหลืองแล้วรัฐบาลจะช่วยผมใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
หัวใจของทุกคนตอนนี้สีอะไร
ไอ้
หัวใจทุกคนตอนนี้สีอะไร
ถ้าพูดอย่างนั้น
ตอนนี้ความมุ่งมั่นในการสู้ของพวกเรา39คนนี้ขนาดไหนฮะ
เต็มร้อยเลยค่ะพี่
ข้อเรียกร้องเราตอนนี้คือยังไงฮะ
ไม่ได้เงินไม่กลับบ้าน
ไม่กลับบ้าน
ไม่